เด้อพี่น้องมื้อนี้กับสิทรรําแกงเนาะแกงหนูไวสายยอกเต่าเนาะวันนี้นะนี่เอาไปเก็บมาแนละ้วตอนนี้มีเนื้ออ่อนอย่างไรเนาะนีนนะะน่เครือ,ครองเทบของเฮาเดอมน,นี่หนูไวที่มุดเฮาไปเองสองคนมานะได้หลายตัวนะ แดี okay. นี่ก็เหลือสองตัวให้เขามาทำเมนูกินนะล,ลองติดตามเขาไปด้วยพี่น้องด้วย 干完<了>。 ใส่เครื่องเทศพวกนี้ลงบ้าน เอาเห็ดเก่กงไปนี่นี่กกบอกตรงท่าให้น้ำเดือก็เนานะว่าสิน้นกะเป็นสิ้นแห้งแล้วใส่เลยเนาะให้มันสุดก่อนแล้วก็ค่อยใส่เนือเต่าลงไปเนาะเนื้อเต่าเราลงไปได้พี่น้องเดี้ เดี๋ยวนี้กะทาให้น้ำมันเดือดกันเนาะจึงใส่เต่าลงไปเนาะยกเต่าลงไปเนะาะพอว่าเขาใส่ตอนที่น้ำน,น้ำมันเดือดนอี่กันน้ำแกงนี่ใส่แล้วเต่าจะเป็นกลายเป็นสีดำเลยเนาะ <c oughs> นี่เด้อพี่นอ้องยกเต่าของเขา หมดเลยเด้อน,นี่นี่แกใส่ยอกต่อลงไปเด้อพี่หนุ่มแกักไวประมาณ10นาทีเด้อพี่น้องสิบนาทีกินได้แล้ว สุดเลยโ,โหสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยมันสุดๆเลยอืมใช่ค่ะสุดแล้วเ้อ mất cho cái thế tên tên lâu thai lắng nghe lắng nghe lắng nghe Đó nghe thái nghe lắng nghe lắng phụt cho con cháu mà nè, cái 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 cái